ไม่ไล่ทุกคนเลยหาก่อน นะ กำลังพอดีเก็บ มืดทุกคนเลยเข้ามาแล้วก็ คนเลย มีเดี๋ยวก็หอยนะอืมคน อ่าตัว อืม เป็นปูแดงเสื้อหอยน้ำ แกง ทุกคน ว้าว ฮัลโหล ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเด้อสบายดีในตอนบ่ายๆพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาพบมาพบกับสาวสีในตอนบ่ายสามโมงทุกคนเลยมื้อนี้สาวสีก็ลงมาให้มานาคือเก่าทุกคนเลย มื้อนี้ลงไปหาอยู่หากินเด้อพี่น้อง นี่ มื้อนี้นะว่าสีลงไปหา เลาะเบิ่งหน่อไม้ตามแคมนาทุกคนในหน่อไม้ไร่นะ ไปหาเลาะเบิ่งหน่อไม้ทุกคนนะไม่ได้กินแกงหน่อไม้ได้หลาย มื้อแล้ว คือเยอะแกงหน่อไม้ <laughs> ก็เลยลงมาหาหน่อไม้แคมหน้านี้ขึ้นไปแกงกินนะทุกคน แกงแรงมื้อนี้นะ เบิ่งหน่อไม้ตาม แคมหน้านี่ทุกคนเลย มีหูมันออกหรือบ่เลย สสียังไม่หาจากเธอด้วยหน่อไม้ไร่ปีนี้ทุกคน มีเห็น นะ มีเห็นเลยทุกคนเลย ไม่เห็นหูเห็นหนพอเลย หากว่า อืม สองดวงทุกคน มืดเลยเด้อ มืดทุกคนเข้ามาแล้วก็ หาเร็วหน่อไม้ก็มีเห็น มืดคักมืดแน่เลย โอ้ นี่ทุกคน ไม่ไล่ทุกคนเลย ไป กลางอ้อนะ อ่าตัว หักก่อน นะ กำลังพอดีแกงแซ่บทุกคนในสำนี้นะ นี่ อืมทุกคน ขั้นค่ายไม้ไล่นะ ทุกคน ไม้ปีนี้มีอ้อปลาเลอดิทุกคน ฝนตกหลายบ่นะลูก ฝนตกหลายทำไมก็เลยมีอ้อปลาเลอบ่ ปีแล้วนี่อ้อชีขยะอยู่แล้ว ปาดยงขนาด ต้มปุ๊บเปอะเลย อืม นก ดีหมด ยังผีหลอกได้ นกกด บินไปพบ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 ทุกคน ร่มมาก็ส่งดู ไม่ไล่ เต็มอย่างคน พอแกงแล้วซ้ำนี่ พอแล้วพอแล้วได้รู้ไหมแล้วก็สสี่สี่หาเลาะอัน หาผักแห้งหน้าทุกคนในบ้านนี้ หาเครื่องชื่อวันนี้ทุกคน เข้าหน้าสสี่กับประมาณนี้ทุกคนเลย เฮ้ยนี่นะบ้างบาง งามอยู่ได้ อันนี้ก็คือข้าวหน้าหน้าแคมเฮิร์นทุกคนเลย เออมันจะเป็นเบอร์ดอนๆทุกคนนะนะ กำลังกำลังเป็นเบอร์ดอนๆนะมีคูนเป็นแนวเลอบุนี่ ปีนี้ในลายภาคเลยทุกคนเลยภาคหนึ่งกับภาคแบบ ตายแล้วก็ ย้อนลงย้อนลงทุกคนเลยภาคอันภาคที่เฮาตอนนี้นะแล้วก็ภาคที่ช่องก็คือ มันเป็นเบอร์ก้านเบอร์ขาวนะทุกคน กำลังเป็นนะ เดี๋ยวไปหาเลาะหาผักชะแงะหน้าก่อน ข้าวหน้าก็งามอยู่ทุกคนเลย นะ แจ้งหน้ากับประมาณนี้ทุกคนเลย ยังไม่ทันได้งามเลย หอมอะไรเด็ดสิก็หอมทุกคนเลย สีก็งามงามทุกคนเลยนะ เด็ดเอาแต่อ่อนๆได้พวกแห้งหน้าล่ะ มาคนเดียวจะสี มาใบลูกไม้ก่อนฮอตเฮิร์นแล้วได้ เบิ่งเข้าแล้วก็เรียบเอาผักแห้งหน้าแล้วก็มาเลย มาเอาสักน้อยทุกคนเลย เต็มกระโต๊ะ เต็มกระโต๊ะทุกคน เดี๋ยวมาใบก่อน ปีนี้นะมีอ้ออ้อมีหลายทุกคนเอาไม้ไล่เสียสินะ ฝนตกหลายพูดว่าเนี่ยนะ กอดำอึมอิ่มอึมอิ่ม เปิดมันคมคมเลยทุกคนในไม้ไร่นี่ คันถ้าเป็นลูกไม้นะคือลูกไม้ไร่ทุกคนนะคือว่ารสชาติมันโน่แล้วก็มันแซ่บมันแซ่บกับลูกไม้อันอื่นๆทุกคนเลย ลูกไม้อันนี้มันจะแซ่บกับลูกไม้อื่นๆ มันจะมีรสชาติโน่ นัวกลมกล่อม โอ้ย อันนี้จะแกงแซ่บๆแล้วทุกคนนี่มีกับปูแดงพร้อมได้ทุกคนนี่ ปูแดงสีๆมาแต่บ้านจำหาดเมื่อวานนี้ โอ้ย แข็ง แข็งเพิ่มมันก็คมนำทุกคนเลย อือหือ อือหือ เดี๋ยวเสาะเลยก่อน ขายทุกคนเอาลูกไม้ไล่นะ ขายหลาย แต่แซ่บก็แซ่บกะหมู แซ่บกะลูกไม้ทุกชนิดเลย โดยเฉพาะต้มจ้ำแจ่วมะนาวหรือว่าต้มจ้ำแจ่วกะปิแห้งแซ่บพี่น้องไอ้หนูไม้นี่นะ หนูไม้มันจะมีคราบโน่อยู่ในตู้ของมัน แต่ว่ายามเวลาเราใบเนี่ยมันค่ายแล้วก็มันแข็งเปอะมันจะแข็งแข็งแต่ทางในมันก็อ่อนได้ทุกคน แซ่บแซ่บก้าหมู ก้าลูกไม้ทุกชนิดเลยแหละ แล้วทุกคนเดี๋ยว สาวสีจะพาทุกคนเลยพาแล้วก็เข้าไป หาดังฟืนดังไฟ พอดีแซ่บพี่น้อยกับอันปูแดงแด้แล้วก็สาวสีมีหอยนำ หอยเลือกับหอยกิดสองหน่วย ครึ้มมาอีกแล้วฝนจะตกอีกแล้ว แค่ในท้องมันไม่ได้ลิ้นพี่น้องไอ้ สองสามมือมันไม่ได้ลิ้นเลย แบบตกตกเป็นโชงแบบนั้นนะ บางที่ก็ตกตอนเช้าบางที่ก็ตกตอนแลงแบบนั้นนะ มันเว้นมันก็แดดมีแสงแดดอยู่ช่วงนี้นะทุกคน มีก้าช่วงนั้นนะมีลิ้นตลอดมือเลย ช่วงนี้คือว่ามีอากาศแสงแดดแด้ โน่ค่ายกับท่านเอาผู้อยู่ปนี้ทุกคนเลยคำละ ผ่าแล้วเรียบร้อยทุกคนเลย เดี๋ยวสิเฮาไปหารังฟืนรังไฟก่อนโอ้ยฝนก็มาพอดีพี่น้องไอ้บานเซ็ต กุกกุกมาดะ เดี๋ยวมาเบิ่งกระปูซะซี่ทุกคนเลย ปูแล้วก็หอยนะอืมทุกคน นะ พอได้ซื้ออยู่ได้ มาทุกคนเดี๋ยวมาพา สิสโมก เดี๋ยวไปค้างก่อนทุกคน แกงดู ปลุก เดี๋ยวตามแจ้สักคนทุกคน ตามแจ้ก่อนทุกคนเลย ไฟกับลูกได้ใจ น่าจะได้กินไว้ไว้อยู่แล้ว ได้แต่สองมือสามมือแล้วดิ ฟืนมันแห้ง ลูกทันใจวาบวาบวาบเลย อืมกำลังฟดทุกคน กำลังฟดกำลังฟด เชื่อว่ามันจะมียันตัว เชื่อพอมันโนดคนนี้เชื่อหลายมันคือว่าโพด ก็เละบ้านเฮา ทำความสะอาดมันก่อน จะมาเสื้อนะ อืม กามโค้งโค้ง เขาเบื่ออยู่แล้วทุกคนพวกหอยกับพวกกระปูนี่นะเพื่อน้ำนมมันออกทุกคนเลย เชื่อเลย เดี๋ยวตามเขาเบื่อก่อนมาดิ วันนี้สซีจะตำอะไรทุกคนเลย ตำเขาเบื่อเชื่อเจนางคนเลย จะสีมันนี่เอาอันนี้นะสซีจะนี่เอา บางเธอนะสซีจะนี่เอา จะนั่งตั้งห้านำจะนั่งตั้งห้าแล้วก็ตำเขาเบอร์ตั้งห้านะ นี่ตำพร้อมเดียวเลย พอไฟลุกทันใจ ต้องซื้อขบวนหลายเด็กน้อย น้ำมันจะ เสร็จแล้วทุกคนนะขบวนสีก็ได้นะ เดี๋ยวไปซื้อข้าวเบอร์ก่อนทุกคนได้บัดนี้น้ำก็แห้งแล้วเด้ อ่าตัว หอมหุ้ยรสหนึ่งซื้อไปง่ายๆทุกคนนะ ปิดจังน้อยทุกคนนะเดี๋ยวฟดวันนี้ซิมได้ ว้าตัว อืม ทุกคนมองนี่ แกงปูแดงเสิร์ฟหอยน้ำ แกงแกงเส้นไม้ไล่กันทุกคนเอ้ยโคตรแซ่บเลยแหละทุกคน มา เดี๋ยวปรุงเลยท่านได้ซิมได้ เดี๋ยวซิมก่อนทุกคนนะ ท่าทางจะแซ่บเลย ว่าปูแดงปนน้ำอ้าวเลยมื้อนี้นะ แซ่บ
รอนกินข้าว
อืม เป็นแซ่บมากเลยทุกคน ว้าว เบิ่งเนี่ย มีทั้งหอยเกล็ดมีทั้งปูแดงหอยเรือก็มีทุกคนเลย เกือบคำ เสร็จเรียบร้อย มาทุกคนกินข้าวแลงแกงหอมสสีทุกคนมานี่ แกงปูแดงใส่หน่อไม้ไล่ อืม อืม แซ่บเลยทุกคน
หอยหยังกันวะ หอยเลือเหรอ อันนี้เด้ นี่หอย
มักหอยไว้ก่อน ช่วยปลูกกินข้าวไหม
มาเด้อปลาลุงกินข้าว
ข้าวก่อนเด้อนะ
เขาก็อังกอร์เลย
ไปการอีบอมนี่นะ
ปืนมาชนกันไป
เห็นกินเม็ดเด้ อืมหอย อืม
อันนี้เขาหอยเลยนะ
กินไหม
กินเขากินได้
ขมไปแล้วลูก
เออคมเลย
หอยกิน
เคยกินแล้ว
หอยขม หอยมีคมนิดนึง หอยหอม
เขาลองกินแต่น้ำเย็นคมเลย
บีเครื่องอะไรเลย
ลาฮ่าฮ่า เอ๊ะอีซูซอสซอส
กินมาเนี่ย มิ้นนั่น
บันนี้บ่
อืม ตับมันละ เข้ามาหลายๆเงี้ยวไว้นะ อืมหั่น <laughs> เพิ่นว่าถ้าเจอหั่น กินข้าวยามบ่ายหั่นบ่ายนี้ อืมเป็นได้ไงไว้เลย อืม อืม มันจอนที่ตา
แม่ จำกับจำเจอ
ดูสิเล่บ่
อืม
ดูสิเล่บ้าง
อืมกลางมันแคบไปไหม
หนึ่งสิบเอ็ด หนึ่งสองหนึ่งสองเออ ดูนะ
กินมาเยอะ
ใช่
อืม
กินมาเยอะ
อันนี้อะไร เรื่อง
อืม
เคยมันเอา
อ๋อมันแซ่บดูหอย
กินโฮนไปกินเยอะ
คมกินมั้ย
นี่ล่ะ
กินไหมจ๊ะ
เลย
เลือกเขาอ่ะ ไม่เคยมีคม กินมั้ยอืมก้อนเลย
กำกำน้อยเลย
ก้อนว่ากันย่ำเลย ก้อนใหญ่อะ
จะไปกิน
อืม มาทุกคน เออคนเขายากนะ มาก่อนพอยากไหมนะ น่าจะใช้ที่ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้กะสาวสีขอฝากจำนี้ก่อนทุกคน คลิปหน้าวิดีโอหน้าพอกับสาวสีใหม่เนาะทุกคน ถ้าผู้เลือกเข้ามาเบิ่งกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจสาวสีคลิปต่อไปทุกคนไปแล้วพบสาวสีในคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ บ๊ายบายเบิ่งค่ะที่มือนะ